สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องอีสานเรื่อยเปื่อยครับ บ่ได้ถ่ายมาเก็บสตรอเบอรี่ให้ ทุกคนได้เบิ่งด้วยแล้วนะครับเนาะ อย่าทุกคนเบื่อครับมัน เก็บสตรอเบอรี่ซุมื้อนะครับเนาะทุกมื้ออย่าเบื่อก็เลยบ่ได้ถ่ายครับ วันนี้ ถือโอกาสมาถ่ายนะครับเนาะ ตอนนี้เก็บได้ไปได้ประมาณ 200-300 กิโลนั่นแหละครับ ประมาณนั้น ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงเช้าแล้วครับ7 โมงเช้า ที่ ดีเบสบีที่เก่าเนาะพี่น้อง เก็บไปนำถ่ายไปนำนะครับบ่ฮู้ว่า กล้อง ที่ถ่ายสีมุมบ่ ส่วนมากไปอันนั้นนะครับเนาะ หลังจากเก็บสตรอเบอรี่แล้ว มีเวลาก็ไป เก็บมุตตบาทเก็บ ผลไม้ทองคำนะครับผลไม้ราคาดี ก็เลยบ่ได้ถ่ายสตรอเบอรี่บ่ได้นะครับเนาะ อยากเก็บไปเรื่อยครับอากาศมันแปรปรวนนะครับเนาะอากาศเป็นแปลกๆเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวกลางคืนก็หมอกหลายสตรอเบอรี่ บ่ค่อยดีปานใดเนาะ มันสิเกิดการเน่านะครับ อากาศมันเป็นแปลกๆเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่นี่แหละ ฝนตกก็มีมื้อหนึ่ง แล้วก็มาก็เป็นอากาศแบบร้อนๆ นี่พี่น้องสตรอเบอรี่ที่เก็บ หน่วยมันบ่ค่อยงามปานใดเนาะครับเนาะบ่อนนี้บ่ที่ผมเก็บนี่ปลูกประมาณ3 ปีครับ แต่ ปีนี้บ่ได้คลุมผ้าใบนะครับเนาะ ถ้าคลุมผ้าใบมันบ่ได้หน่วยพี่น้องมันได้แต่อันนั้น มีแต่ใบ ก็เลย บ่คลุม พอบ่คลุมก็ หน่วยก็ได้อยู่ครับ ดีกว่าเก่าเนาะ แต่รู้สึกว่าแบบ สิปลูกที นะครับเนาะ ใบผมมันใหญ่บัดนี้ก็ บ่อนยางก็แคบลง หน่วยบ่งามปานใด อย่างที่บอกครับอากาศมันเป็นแปลกๆ เป็นในสตรอเบอรี่ เน่าแน่ สตรอเบอรี่ออกหน่วยแบบ สาแหน่บ่ปีนี้ สงสัยสิได้เก็บพุดแหละครับหลากยาว หลายเดือน อุ้ย ก็ได้เก็บอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะ เก็บไปสองฝั่งพร้อมกัน ทางยางมันยางยากครับ บ่ได้ลงคลิป หลายมื้อครับบ่ค่อยมีเวลาทุกคน อย่าเฝ้าถิ่มกันนะครับอย่าเฝ้าหนี เปิดหาจังซี่ล่ะครับ อันนี้ พุ่มมันใหญ่เนาะพี่น้อง เพิ่งเริ่มเก็บได้ น่าสิประมาณ อาทิตย์ แม่นบ่ อาทิตย์กว่าๆนี่ล่ะมั้งครับ อาทิตย์2อาทิตย์ฮอดยัง ที่เก็บเริ่มเก็บสตรอเบอรี่นะครับเนาะ วันนี้บ่ได้มาเก็บหลายมื้อครับ กงปูกะส่วนมากกับ บ่ได้ แป้วบ่ได้ไปลงเนาะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายทุกคนได้เบิ่ง บ่เคยมีเวลาครับ แต่เวลาเก็บสตรอเบอรี่ก็ มันมื้อแล้วครับ แต่มีเวลาสิไปถ่ายทุกคนได้เบิ่งอยู่ดอกครับ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่สวน <laughs> ตอนนี้7 โมงเนาะพี่น้อง โอ้ แดดร้อนอยู่เลยครับเป็นสิถอดเสื้ออยู่ร้อนอยู่ เมื่อวานเก็บฝั่งนี้ หน่วยใหญ่อยู่ครับแต่หน่วยบ่งาม ปลูกใหม่หน่วยใหญ่ ขออนุญาตเก็บก่อนได้ครับพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้อง โอ้หน่วยเน่ามันหลาย อากาศบ่ดีเนาะ ยังมาขึ้นบอกครับ มันที่ไหนสตรอเบอรี่ บ่ดี นี่นะครับเนาะ วันนี้ก็ มาถ่าย ให้เบิ่ง เล็กน้อยนะครับเนาะสำหรับการมาเก็บสตรอเบอรี่ บ่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่า ย้าน ทุกคนเบื่อนะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็สิพยายามนะครับเนาะพยายาม อัปเดตอัพคลิปลง ให้พี่น้องได้เบิ่ง เรื่อยๆครับ เดี๋ยวพักก่อนนะครับเนาะคลิปนี้ เดี๋ยวสิลงไปกินข้าว9 โมงแล้วครับ เดี๋ยวสิขึ้นมาเก็บต่ออีกเนาะพี่น้อง มันก็สุกไปเรื่อยล่ะ แต่ทางหน้าทางพี่นี่สุกหลายอยู่ แต่เก็บไปแล้วเมื่อวานนะครับเนาะอันนี้จะเป็นมันฝรั่งนะครับมันใหญ่แล้วเริ่มออกซอดอกแล้วพี่น้อง อันนี้ปลูกใหม่อันนี้ต้นเบี้ยต้นกาแต่พอ มาลงใหม่ได้ครับเนี่ยที่มันตาย มันติดแล้วครับเห็นป่ะ ติดแล้ว ไหนๆก็ไหนๆขอเก็บหน่อย นี่นะครับพี่น้อง โอ้แดงเลยอันนี้เบิ่ง ไปแล้วนะครับผมพอกันไหมครับ สำหรับ ไปเดี๋ยวเพื่อนได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องอีสานเรื่อยเปื่อยได้ครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำ <laughs> เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน ไปแล้วครับสวัสดีครับอู้นี่ สุดท้ายใหญ่บ่ครับ เบ็ด ต้นไม้ไม่ใช่หน่วยใหญ่สิล่ะครับ ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ หอนๆอุ่นอยู่อัญญะนะครับเนาะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ให้ เบิ่งวิวรอบๆโอ้